เมื่อวานนี้ค่ะมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ อยู่ที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้แถลงถึงการหารือมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ชายแดน โดยให้ความสำคัญกับการรักษาอธิปไตยของประเทศสูงสุด จะเป็นจังไดไปติดตามได้จากเสียงสัมภาษณ์นี้ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ก็มีการประชุมกันนะคะ แล้วก็ก็ได้ได้พูดคุยกันในเรื่องของเอ่อเอ่อมาตรการต่างๆที่จะพร้อมรับมือนะคะ แล้วก็อย่างที่ภาพที่ออกไปเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าท่านท่านรองนายกนะคะ แล้วก็ทางทีมฝ่ายกองทัพได้ไปคุยกับทางของกัมพูชานะคะ ก็มีการคุยกันก็ทุกอย่างก็ยังตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็ได้คุยกันว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยทุกทุกหน่วยทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทางกองทัพเองหรือรัฐบาลเนี่ยเราปรึกษากันก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะคะ ตลอด แล้วก็อำนาจไหนหน้าที่ไหนเป็นของใครเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดี แล้วก็ทราบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะคะ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นเอกภาพในการทำงานทั้งหมด เมื่อกี้ก็ได้มีคุยกับทางรัฐมนตรีทาง ดี อี ด้วยว่าก็ไม่อยากให้เกิด กระแส หรือว่าการปลุกปั่นใดๆที่เกิดขึ้นว่ารัฐบาลกับกองทัพนั้นมีปัญหากันจริงๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ทำงานแล้วก็ support สนับสนุนกันอย่างดีมาเสมอกองทัพก็สนับสนุนรัฐบาลรัฐบาลก็สนับสนุนกองทัพนะคะ แล้วก็มีอำนาจหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เคลียร์กันให้หมดว่า ถ้าถึงหน้างานตรงนี้กองทัพสามารถตัดสินใจอย่างนี้ได้เลยหรืออะไรก็คือเคลียร์กันในเนื้องานทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ เจรจาหรือใน detail รายละเอียดข้างในเนี่ย ในการพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ แต่ในกรอบของความเข้าใจเนี่ยก็ก็เกิดความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีความรุนแรงที่ที่ขยายมากยิ่งขึ้น ทางกองทัพเองก็ยืนยันในส่วนของการ limit ความความรุนแรงปะทะความรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วนะคะ กองทัพก็ออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมทุกรูปแบบสำหรับการ สถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ ซึ่งกองทัพเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่า เหตุการณ์หน้างานเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มันต้องปะทะหรือยังนะคะ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของกองทัพที่เราก็ให้ที่หน้างานเนี่ยต้องดูเลยว่า มันต้องปะทะหรือเปล่า แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องปะทะเนี่ย การที่เราจะปะทะไปเนี่ยมันเกิดความเสียหายมากกว่ามากกว่าแรงเชียร์ที่จะให้เกิดการปะทะ คือตรงนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องใช้สันติวิธีให้ได้มากที่สุด ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครช้าในเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนทำกันหมดแล้ว แล้วก็คุยกันหมดแล้ว แต่เลือกแล้วแต่จะเลือกว่าเราจะฟังส่วนไหนไม่ฟังส่วนไหนมากกว่า เพราะจริงๆออกแถลงการมาสองฉบับจากรัฐบาลเรียบร้อยหมดแล้วในในการดำเนินการ แล้วก็ข้อตกลงที่แนวทางที่ประเทศไทยจะไปต่อ เมื่อวานนี้ก็มีอันล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ